ดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นแกงแมงดาน้อยใส่หน่อไม้ส้มจ้านี่ โอ้ หน่อไม้ส้ม นี่คือแมงดาน้อยจ้า แม่นพา โอ้ แมงอีซ้อนพุ้นน่ะ ตัวเดียวเสริมมา โอ้ อีปูก็มีตัวนี้ ใส่อีปูเข้ามาแม่
จ้า อีปูน้อยมันเกี่ยมมา
เนี่ยเป็นตั๊กแตนทอดจ้า คั่วแม่
แม่ทอด คั่วนั่นล่ะ
มันคือหลายแท้ ชิมกันนะ
แม่หยดน้ำมันใส่หน่อยหนึ่ง ค่ะ ง่ายๆ จ้ะ
เอาไว้กะตำพริกจ้ะ ลงหม้อเลย หม้อก็ค้างเดือดไปแล้วจ้ะตอนนี้ เดี๋ยวจะเฮ็ดกันเลย แป๊บเดียวง่ายๆ จ้ะเมนูนี้
จ้ะ เอาว่าแซ่บ เอาไปลงหม้อเลยเด้อ
จ้า ต่อไปก็ต้มน้ำเดือดๆ โอ้ แม่มันเด้ง มันเด้งสละ จ้า ต่อไปก็เอาตะไคร้กับพริกลงเลย ตะไคร้เป็นตะไคร้ทุบจ้า ทุบทั้งทุบทั้งซอย โอ้ น้ำขึ้นเดือดเลย
เดือดแล้วลง
หายใจหักไปมา จ้า ต่อไปก็เอาแมงดาใส่เลย โอ้ เห็นบ่เนาะ มุมใด จ้า ต่อไปก็เอาลงเลย ป๊าด แม่ยิด แม่ไปหาสอนได้หลายแท้
สอนให้นะจ้ะ
หม่องใบมีอยู่บ่
แม่น คนสอนบักหลาย
มีช่วงแมงดาติแม่ จ้ะ ข้าวเดียวก็สุกอยู่ มันฮ้อนแฮง ต่อไปก็ใส่หน่อไม้ส้มเลย
น้ำหน่อย
ๆ อ่อนๆ นี่แม่ มันก็หลาย
แม่น
จ้า ต่อไปก็มาปรุงกันเลย เมนูนี้ง่ายอีหลี แป๊บเดียวเสร็จแล้ว ใส่น้ำปลาร้าจ้า บัดทีนี้ ปรุงรส โอ้ แม่ ฮ้อน
ผงชูรสก่อน
ควนหลายเนาะ จ้า ต่อไปก็เอาผงชูรสใส่ลงไปเลย เยอะเยอะ นิดเดียวที่มีผงชูรสเพิ่น ต่อไปก็ต่อด้วยน้ำปลา โอ้ย แม่ยินฮ้อน ไฟมันลวกมือว่ะพี่
ให้หน่อไม้ส้มสุกจักหน่อยก่อน
จ้า ก็รอให้มันสุกบ่แม่นแม่
แม่น
ผักลงเนาะ
แม่น
จ้า ตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยจ้า ต่อไปก็เอาผักลงเลย ผักอีตู่จ้า เก็บข้างบ้าน เรียบร้อยบ่แม่ยิด
จ้า
ชิมมึงไปนี่
แม่ชิมมึงแล้ว
จ้า แม่ก็สิตัดไปตอนกินเลยเด้อจ้า บัดนี้
สวัสดีจ้า มื้อนี้มากินแกงหน่อไม้เด้อจ้า แกงหน่อไม้ส้มใส่แมงดาน้อยนะแม่นก
จ้า เอาก็บ่กินก่อน
กินตัว ชิมรสชาติอันแมงดา เป็นมันๆจ้ะ
สวัสดีจ้า มาจ้ามากินกันจ้าวันที่นี่พอตอนกินแล้วมีเฮ็ดต้องไม่กินจ้าเฮ็ดเองกินเองจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวบอก ใส่แกบอกกัน ตามร้ายมือใจแกบอกว่าไม่บ่จักเที่ย กับ
รสชาติของแมงดามันเป็นมันๆ
รู้กันเลยจ้าวันที่นี้
จ้าหอมแต่เช้าครับ
เต็มปากเต็มคำแล้วจ้ะ
เป็นดำนะอีก2 มื้อก็แล้วหรอกจ้า
โอ้สิว่าน้องฟางมาใส่อีกจ้าน้องฟางยังมาตื่นจ้ะ เฮ็ดคลิปช่วงค่ำช่วงแลงนี่อะสิเห็นน้องฟาง ยังมาเช้าบ่เห็น
หาสวนแมงดาวันมาหมดเลย
จ้ะอันนี้ก็ลงคลิปเบิ่งเก็บทุกมื้อเลยจ้ะ เพราะว่าบ่ได้ไปโรงเรียน โควิดจ้ะเปิดวันที่13อ่ะ ให้คลิปอีกยาวๆเลยจ้ะ เบิ่ง เนยกินหยังว่ามีหยังเนยก็สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งจ้ะ
หอนครับ
ไม่สมจ้ะบัดนี้ เขาไม่น่ารัก หืม อยาก
มัน หลายคนที่ว่า บ่เคยกินเนาะ บ่สอนมันก็จะตาย <laughs> งามเบิด
น้ำมันจ้ะนี่ ต้มไว้
น้ำควรสิดำนา
พร้อมกันพอดีจ้ะ เจียวบอกกับน้ำใหม่
อาหารหลัก เอาติดมือ
แซ่บไหม แมงมันก็มีจ้ะ มีครบเบิดเลย ตั๊กแตนแมงมัน มื้อนี้น้องเนยเห็นอ้ายไต่อยู่จ้ะ อยู่ข้างบ้านเลยจ้ะ มันอีซ้อนแบบมัน ซื้อนำตลาดมันแพงอะเด้จ้ะ ประมาณ 50 บาทจ้ะ ที่ไหนนี่ มีว่าหลายก็ได้ เนี่ย นี่หยัง แล้วมากัดกันอยู่ขา
ฮ้อนมันแซ่บ
เอ๊ะ
ปูน้อยก็มี
มาจ้ะ บัดนี้คำสุดท้าย ตัวแมงดาตัวใหญ่เลย แตกปั๊ว
มัน
ครับ
เบิ่นอีก มันดีไหมลูก กุ้งมันน่าหลายตาตูบ
จ้า สำหรับคลิปนี้นะก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องครัวเนยจ้า คลิปนี้ก็มากดไลค์ ถูกใจกดแชร์ด้วยจ้า เจอกันหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า